ได้ยินไหมครับฮัลโหล ได้ยินไหมครับผม พี่ปักส่งรูปเข้าข้างในเลย รูปเขารูปอะไรแล้วรูปพี่ๆทีมงานที่อยู่ตรงนี้ด้วย รูปเขารูปอะไรส่งเข้าไปข้างในเลยผมส่งมาแล้วตัวหนึ่ง
เสียงมันเต็มเลยพี่ปาร์คพี่ปาร์ค
ไม่เป็นไรทำไมพูดไม่เห็นเป็นไรเลยสวัสดีครับทุกคนได้ยินไหมครับ โอเคตอนนี้เราอยู่ที่ โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าเนาะบริเวณสนามยิงปืน ซึ่งเป็นจุดที่ใกล้เคียงที่สุดและในตรงที่ชิดกับเขาที่ไหม้เมื่อคืนนี้ที่ทุกคนได้เห็นภาพไป ที่เป็นภูเขาทั้งลูกเนี่ย เต็มไปด้วย เพลิงไหม้นะครับ คือเขาลูกนี้ ตอนนี้ผมอยู่ที่ จังหวัดนครนายกนะครับ เพิ่งเดินทางมาถึงเมื่อสักครู่นี้เองนะฮะ เราเกาะติดสถานการณ์ไฟไหม้อยู่นะครับตอนนี้ ผมจะเล่าให้ฟังนะครับนะ ได้ยินไหมครับทุกคน ได้ยินไหมครับกำลังจะเล่าแล้ว สวัสดีทุกท่านด้วยครับไฟดับแล้วครับตอนนี้ไฟเมื่อคืนตอนนี้ดับลงแล้วนะ ไฟเมื่อคืนคือเขานี้ครับเขาแหลม ดับลงแล้วนะครับประมาณเวลาใช้เวลาประมาณ25นาทีเท่านั้นเองดับด้วยตัวเองนะครับ ดับแล้วเพราะว่ามัน ไฟเนี่ยมันลุกลามข้างบนเนาะ แต่ว่าตอนนี้ จากเขาแหลมเนี่ย มันลุกลามไปเขาข้างๆครับ ไปเขาข้างๆครับชื่อว่าเขา ชื่อว่าเขาตะแบกนะครับนี่เขาตะแบกคือข้างหน้าเราที่ควันขึ้นอยู่เนี่ย แล้วก็เหตุการณ์นี้มันเป็นยังไงเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังเลยนะครับทีละลูกเลยนะครับ ลูกแรกครับ ตั้งแต่วันที่28ครับคือเขาลูกนู้น คือเขาลูกนู้นครับเป็นเขาชะพลู เขาชะพลูเนี่ย เริ่มไหม้ตั้งแต่วันที่28ครับสาเหตุ ก็คือ ฟ้าผ่าครับผม ฟ้าผ่ามีพยานเห็นมีเจ้าหน้าที่เห็นนะครับ แต่มันก็ไม่ได้ไหม้เยอะ แต่ว่าพอเหมือนเพลิงมันจะสงบอะแต่ว่ามันลุกลามครับมันลุกลามไปเขาแหลมครับที่ทุกคนเห็นเมื่อคืน ช่วงเวลาค่ำๆนะครับ ซึ่งทำไมเขาลูกนี้ทำไมไฟไม่แรงเหมือนเขาเมื่อคืนที่เห็นก็เพราะว่าเขาลูกนี้เนี่ยมันเป็น ส่วนใหญ่ต้นไม้เนี่ยเป็นต้นไผ่ซึ่งไผ่เนี่ยมันก็แล้งมันติดไฟง่ายนะครับ ทุกคนก็เลยเห็นเป็นภาพที่ภูเขาไหม้ทั้งลูกแล้วมันดูน่ากลัว นะฮะ ซึ่งก็ไหม้มาประมาณใช้เวลาประมาณ25นาทีครับแล้วก็ไฟก็สงบลงนะครับแต่ก็ด้วยความที่เป็นไฟเนาะ แรงลมแรงนู่นต่างๆก็พัดพา ไฟ ออกไปข้างๆ ไปที่เขาตะแบกตอนนี้ครับเขาตะแบก ยัง มีควันอยู่ซึ่งเมื่อช่วงตี 4ที่ผ่านมาจากการได้รับข้อมูลนะครับ ยัง ตี 4ที่ผ่านมาเนี่ยไฟเนี่ยยังคงเป็นแดงๆอยู่เลยยังไม่เป็นควันแบบนี้ ยังมีแดงๆอยู่ ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ก็ได้ช่วยกันเอาน้ำไปลดรอบๆแล้วนะครับแล้วก็ช่วงเวลา 10 โมงเนี่ย เดี๋ยวจะมีทาง เจ้าหน้าที่ทหารนะครับแล้วก็ปภ.นะครับ นำเฮลิคอปเตอร์ ตักน้ำแล้วก็ เข้ามาลด บริเวณโดยรอบแล้วก็เข้าไป ลดบริเวณที่ยังปะทุอยู่ให้ภูเขามันชื้น ส่วนภูเขาข้างหน้าเนี่ยภูเขาตะแบกที่มันไม่ลุกลามเหมือนภูเขาทางภูเขาแหลมทางเมื่อคืนที่ทุกท่านเห็นก็เพราะว่า ภูเขาเนี้ยมันจะเป็น ต้นไม้ที่ค่อนข้างที่จะมีความชื้นอยู่ฮะ มันมีความชื้นกว่า นะครับมันก็เลยไม่ได้ลุกลามเร็วแบบเมื่อคืนนะครับตอนนี้เพลิงเนี่ยก็สงบแล้ว แต่ว่ายังคงมีประทุเล็กๆน้อยๆถ้าทุกท่านได้ยินเสียงแบบผมนะตอนนี้มันก็ยังคงมีความประทุอยู่ตุบตับตุบตับอยู่นะครับ เนี่ยตุบตับตุบตับเหมือนเสียงคนยิงปืนแต่ไม่ใช่นะครับเป็นเหมือนเสียงไม้ลั่นไม้แตกนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่โรงเรียนพระจุลจอม โรงเรียนจปรอยู่จปรนะครับที่นครนายกเนาะบริเวณสนามยิงปืน นะครับ เป็นบริเวณที่ ภูเขาเนี่ยไหม้เลยเนี่ยอันนี้ตรงหน้าผมเลย เขาเมื่อคืน เขาเมื่อคืนในนี้เขาเมื่อคืน ตอนนี้เพลิงก็ดูดีขึ้นครับส่วน การ ปฏิบัติหน้าที่ ระวังไฟต่อไปในชั่วโมงข้างหน้าเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ทหารนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ปภ.นะครับก็จะนำกำลังเฮลิคอปเตอร์นะครับ เอากระเช้าเนี่ยไปใส่น้ำแล้วก็เอามาลดบริเวณเขาที่ยังคง สามารถที่จะลุกลามได้ทุกเมื่อนะครับซึ่งถ้าสายไปกว่านี้ จากการสอบถามเนี่ยเจ้าหน้าที่คาดว่า ถ้าสายไปกว่านี้แล้วอากาศร้อนเนี่ย มันจะลุกลามเพิ่มไปอีกนะครับ ลุกลามเพิ่มอีกดูครับมันจะลุกลามไปไหนนู่นเลยครับรอบๆนู่นเลยครับสุดนู่นที่เขานู้น อาจจะมีไปถึง ไหนถึงไหนก็ไม่ทราบได้นะครับเพราะว่าตอนนี้ผมไม่ได้เห็น เขาชัดๆนะครับ จากเหตุการณ์นะครับเพลิงไหม้บริเวณที่เขาแหลมนะครับจังหวัด นครนายกนะครับซึ่งเป็นภาพที่ปรากฏออกไปเป็นลักษณะค่อนข้างน่ากลัวเลยนะครับก็คือเขาลูกนี้ ที่เป็นเขาทั้งลูกเนี่ย เต็มไปด้วยไฟนะครับ ล่าสุดครับเช้าวันนี้เนี่ยเพลิงก็สงบลงแล้วที่เขาแหลมนะ แต่ว่า ก็ได้ลุกลามมาที่เขาข้างๆก็คือเขาตะแบก นะครับ ซึ่งเป็นภูเขาข้างๆกันโดยเพลิงก็ยังคงลุกไหม้แล้วก็มีเสียงปะทุถ้าทุกคนได้ยินน่ะ ได้ยินไหมพี่
ได้ยิน
ปุกปักปุกปัก
เหมือนเสียงประทัด
ใช่เหมือนเสียงประทัดเสียงปืนไกลๆนะ ส่วนว่าเพลิงเนี่ยจะลุกลามมากไปกว่านี้ไหมหรือจะลุกไปเขาข้างๆไหมก็ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศแล้วก็แรงลมนะครับ ถ้าแรงลมเนี่ยพัดมันก็ทำให้อากาศ เนี่ยจะเป็นตัวจุดไฟเลยนะเป็นตัวจุดไฟเลยแล้วพัดไปที่อื่นได้เนี่ยมันจะทำให้ ไฟเนี่ยลุกลามได้ง่ายนะครับ แต่จากการสังเกตครับ เขาข้างๆเนี่ยจะรู้สึกว่าเป็นป่าที่เป็นต้นไม้ที่มีสีเขียวซึ่งแตกต่างจากเขาที่มีไฟลุกเมื่อคืนเพราะว่าเขาที่มีไฟลุกเมื่อคืนเนี่ยคือเขาแหลมเนี่ย มันเต็มไปด้วย ไม้ไผ่ ต้นไผ่กอไผ่ที่แห้งนะครับ มันเลยเป็นภาพอย่างนั้น นะครับ ซึ่ง เรื่องนี้นะครับจากการสอบถามแล้วเนี่ย คือเขาบริเวณนี้ จะไหม้ทุกปีอยู่แล้วครับไหม้ทุกปีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าครั้งนี้มันไฟมันลุกลามบวกกับเพราะว่า อากาศด้วยที่มันร้อนมากนะครับแล้วก็ บวกกับภูเขาที่ ต้นไม้ส่วนใหญ่นี่จะเป็นต้นไผ่ เป็นกอไผ่แห้งนะครับ แล้วก็สาเหตุจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่การเผาป่านะ เป็นของธรรมชาตินะครับก็คือฟ้าผ่าลงมาวันที่28ที่เขาชะพลู เขาชะพลูปะทุไปเรื่อยๆลามมาเขาแหลม พอมาเขาแหลมปุ๊บเขาแหลมเนี่ย มันเป็น เขาที่มีต้นไม้ไผ่เยอะไงต้นไม้ไผ่เยอะ ต้นไม้ไผ่แห้งติดไฟง่าย มันก็เลยลุกลามเหมือนภาพเมื่อคืนที่ทุกท่านได้เห็นนะครับ แล้วก็เหมือนจะสงบครับ เพียงเวลา25นาทีก็เหมือนจะสงบเพราะมันดับ แต่ว่าเมื่อ6โมงเช้านะครับ ตีสี่ถึง6โมงเนี่ยไฟมันเริ่มปะทุอีกแล้วลามเข้ามาเขาข้างๆครับเขาข้างๆเขานี้ก็คือเขาตะแบกนะครับ ซึ่งเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งประมาณ ช่วง10โมงเนี่ย เจ้าหน้าที่ก็ได้ ทีมข่าวก็ได้ทราบข้อมูลว่าเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะมีการนำเฮลิคอปเตอร์เนี่ยมา เอาน้ำมาช่วยดับไฟ นะครับ ส่วนว่าการดับไฟของเจ้าหน้าที่เนี่ยทำไมถึงไม่สามารถขึ้นไปดับไฟได้เพราะดูลักษณะภูเขาครับทุกท่าน ลักษณะภูเขาเนี่ยเป็นภูเขาชันเลยทีเดียวนะครับเป็นขั้นบันไดเลยทีเดียวบวกกับที่ ออกข้อมูลไปที่เสนอข่าวไปก็คือมันจะมีกับดัก ล่าสัตว์นะครับและกับดักที่น่ากลัวก็คือ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่ากับดักปืนอ่ะเวลาไปสะกิดหรือไปข้างๆเนี่ย ปืนมันก็จะทำงานเองก็ยิงตุ้มนะครับ ซึ่งมันค่อนข้างอันตรายมากบวกกับ เวลาเนี่ยมันค่อนข้างมืดแล้วด้วยนะครับ ก็เลยทำให้ไม่สามารถเข้าเจ้าหน้าที่ไม่สามารถเข้าไปในพื้นที่ได้ก็ได้เพียงแต่รอครับ รอ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้นะครับเราไม่สามารถเข้าไปดับไฟได้เหมือน อาคารบ้านเรือนหรอกครับเพราะว่าไฟป่าเนี่ยมันสามารถ คลอกไฟเนี่ยมันสามารถคลอกเราได้ตลอดเวลาเลยเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่ามันจะมาจากทิศทางไหนถ้าเป็นบ้านเนี่ยคุณก็จะน่าจะรู้ว่ามันต้องมาจากห้องนี้แล้วลามไปห้องไหนตามเชื้อเพลิงนะครับแต่ว่าเขาทั้งลูกเนาะต้นไม้มันก็เยอะมากๆนะครับ สามารถ ไฟเนี่ยมันสามารถลุกลามและล้อมรอบตัวท่านได้เลยนะครับน่ากลัวกว่าเยอะครับ แต่ตอนนี้เราก็อยู่ที่ ยังเฝ้าสถานการณ์อยู่ที่เขาตะแบกนะครับเขาตะแบกนะครับเป็นเขาลูกที่3และ ลุกลามจากเขาชะพูมาเขาแหลมเขาชะพู28เขาแหลม เย็นค่ำวันที่29นะครับแล้วก็วันนี้ครับลามมาเขาตะแบกตรงหน้าผมนี่เอง เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ ช่วงตี 4เนี่ยจากข้อมูลก็ยังบอกว่ามีเป็นเพลิงไฟเลยยังเห็นเป็นเปลวไฟเพลิงไฟเลยแต่ตอนนี้เหลือแต่เพียงควันแล้วนะฮะ แต่ไฟครั้งนี้นะครับไม่ได้ลุกลามลงมาที่พื้นที่ด้านล่างนะครับ และพื้นที่ในส่วนของที่กระทบกับ ทรัพย์สินของราชการและบ้านเรือนประชาชนนะครับไม่ได้กระทบนะครับนะ คือสิ่งที่ต้องกังวลว่า ไฟเนี่ยจะลุกลามอีกหรือเปล่าเนี่ยมันขึ้นอยู่กับสภาพอากาศครับขึ้นอยู่กับธรรมชาติล้วนๆเลยนะครับเพราะว่าถ้าอากาศร้อนมากกว่านี้ จะเข้า 10 โมงเข้า 11 โมงเข้าเที่ยงเนี่ยอากาศร้อนกว่านี้เนี่ย ไฟก็สามารถลุกลามได้ทุกเมื่อนะครับ เจ้าหน้าที่ก็เลยนัดหมายนะครับอีกประมาณ 10 โมงช่วง 10 โมงเนี่ยจะมีเฮลิคอปเตอร์นะครับมา คอยเอาน้ำเนี่ยมาโปรยลงบริเวณเขานะครับนะ ก็เป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่นะครับ เพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ เป็นเรื่องของธรรมชาติอะตอนนี้นะ สาเหตุจริงๆแล้วไม่ได้เกิดจากการเผาป่านะครับที่นี่นะ แต่ที่เชียงรายใช่นะครับเกิดจากการเผาป่านะครับ แล้วก็ แต่ที่นี่เนี่ยเป็นฟ้าผ่านะยืนยันแล้วนะครับจากเจ้าหน้าที่นะครับนะ เนี่ยถ้าทุกคนได้ยินเหมือนผมอะมันดังโป๊ะปะโป๊ะปะโป๊ะปะ ไม้ลั่นไม้อะไรลั่นอย่างเงี้ยครับ เจ้าหน้าที่บอกว่าถ้ามันร้อนไปกว่านี้หรือลมมันแรงมากกว่านี้ ลมข้างล่างอะผมไม่ได้ลมเลยร้อนมากตอนนี้ ข้างบนอะมันอาจจะมีลมคราวนี้มันก็พัด พัดคราวนี้มันก็ลาม ซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยก็จะเอาฮอมาแล้วก็โรยน้ำโปรยน้ำนะครับนะ ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรครับเดี๋ยวเฝ้ารอว่า เฮลิคอปเตอร์เนี่ยจะมาเมื่อไหร่แล้วผมจะขึ้นไลฟ์ให้ดูอีกทีแล้วกันนะครับนะ ตอนนี้ยังไม่มีอะไรข้างหน้าก็เหมือนจะมีเจ้าหน้าที่ นะครับ ไม่รู้ทุกคนเห็นหรือเปล่า เป็นรถสีแดงหรือเปล่า ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะฮะมีเจ้าหน้าที่มาอยู่ตรงภาคพื้นอยู่ข้างล่างนะครับนะ ผมไม่สามารถเข้าไปใกล้กว่านี้ได้นะเพราะว่าอาจเกิดอันตรายได้นะครับ เสียงยังคงปุ๊ปะปุ๊ปะปะทุตลอดเวลานะครับตอนนี้ ก็คงต้องติดตามเกาะสถานการณ์กันต่อไปว่า เขาตะแบกเนี่ยเขาข้างหน้านี้จะลุกลามเพิ่มเติมหรือไม่แต่ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ด้วยนะครับเขาเมื่อคืนนะเขาเมื่อคืนนี้เขาเมื่อคืนเขาแหลม ที่เป็นภาพ ภูเขาทั้งลูกเนี่ย ไฟไหม้ทั้งลูกเลยค่อนข้างน่ากลัวมากนะครับ จุดเริ่มต้นของไฟไหม้ครับฟ้าผ่าที่เขาชะพู ลามมาต่อที่เขาแหลม แล้วเมื่อช่วงเช้ามืดลามมาต่อที่เขาตะแบกครับผมนะโอเคเดี๋ยวยังไงถ้ามีการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ใช้เฮลิคอปเตอร์โปรยน้ำเดี๋ยวผมจะขึ้นไลฟ์ให้ทุกท่านดูอีกที นะครับผม ก็ขอขอบพระคุณที่ทุกท่านได้ติดตามนะครับ ขอบคุณครับ